ได้ขอโอกาส มาทบทวนในเรื่องของ ปฏิปทา4แบบ ที่พระองค์ทรงแจกแจงเอาไว้ เพื่อให้ผู้ที่กำลังศึกษาเนี่ยหรือกำลังปฏิบัติได้เข้าใจว่าปฏิปทาทั้ง4แบบเนี่ยสามารถที่จะ บรรลุธรรมได้นั่นเองก็คือสิ้นราคะโทสะ โมหะได้นั่นเองก็คือในปฏิปทา4แบบเนี่ยจะขอแบ่ง เพื่อความเข้าใจเป็น4หมวด ก็คือ หมวดที่1เนี่ยที่พระองค์ ทรงตรัสไว้เนี่ย จะไม่อ่าน พระสูตรแต่จะ กล่าวว่าในพระสูตรนี้ก็จะอยู่ในพระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่21ข้อที่161ลองดูว่าปฏิปทา4แบบ พระอรหันตสาวกของพระผู้มีพระภาคท่าน โมคคัลลานะและพระสารีบุตรท่านบรรลุธรรมด้วยปฏิปทาแบบไหน และเราสามารถ ที่จะเลือกว่าจะปฏิบัติแบบไหนได้หรือไม่ ในบทที่1เนี่ย ก็คือ ทุกขาปฏิปทาทันทาปิญญานั่นก็คือปฏิบัติลำบากบรรลุได้ช้า ซึ่งพระองค์ก็จะ ทรงอธิบายก็คือโดยปกติ บุคคลนั้นเป็นผู้ มีราคะกล้า มีโทสะกล้ามีโมหะกล้า ย่อมได้เสวยทุกขโทมนัสอันเกิดแต่ราคะโทสะโมหะเนืองๆบ้างเนี่ย อินทรีย์5ประการคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ย อ่อน บุคคลนั้นย่อมบรรลุคุณวิเศษได้ช้าเพราะอินทรีย์5ประการอ่อน อันนี้คือ แบบแรกก็คือทุกขาปฏิปทาทันทาปิญญา ในแบบที่2ก็คือมีราคะโทสะโมหะกล้านั่นแหละแต่ว่าอินทรีย์5เนี่ยแก่กล้า นะ จึงบรรลุคุณวิเศษได้เร็วพลันเพราะอินทรีย์5แก่กล้านะ ในแบบที่3ก็คือสุขาปฏิปทาทันทาพิญญาก็คือปฏิบัติ สะดวกบรรลุได้ช้า ก็คือบุคคลนั้นเนี่ย เป็นผู้ไม่มีราคะกล้าไม่มีโทสะกล้าไม่มีโมหะกล้า ย่อมไม่ได้เสวยทุกขโทมนัสอันเกิดแต่ราคะโทสะโมหะหนึ่งๆบ้างและอินทรีย์5ประการคือ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ยังอ่อนอยู่ ย่อมบรรลุคุณวิเศษ ได้ช้าเพราะอินทรีย์5ประการอ่อน ในแบบที่4ก็คือ สุขาปฏิปทาขิปปาภิญญาก็คือ บุคคลนั้นเนี่ย เป็นผู้ไม่มีราคะกล้าไม่มีโทสะกล้าไม่มีโมหะกล้า ย่อมไม่ได้เสวยทุกขโทมนัส อันเกิดแต่ราคะโทสะโมหะหนึ่งๆบ้างและอินทรีย์5ประการนี้แก่กล้า เขาย่อมได้บรรลุคุณวิเศษได้เร็วพลัน อันนี้ก็คือ ในหมวดที่1ก็จะเป็นเรื่องของ บุคคลนั้นเนี่ย เป็นผู้มีราคะโทสะโมหะว่า กล้าหรือไม่กล้าเนี่ย ก็จะต่างกันตรงที่อินทรีย์5ทีนี้ในหมวดที่2เนี่ย ก็เป็นปฏิปทา4แบบเหมือนกันก็คือ ในแบบที่1ก็คือทุกขาปฏิปทา ทันทาภิญญาเนี่ยพระศาสดาก็ ทรง ยกก็คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้เนี่ยย่อมพิจารณาเห็นในกายว่าไม่งาม มีความสำคัญในอาหารว่าเป็นของปฏิกูล มีความสำคัญในโลกทั้งปวงว่าไม่น่ายินดี พิจารณาเห็นสังขารทั้งหลายว่าไม่เที่ยง มรณะสัญญาอันเขาตั้งอยู่ดีแล้วในภายใน เธอเข้าไปอาศัยกำลังของพระเสขะ5ประการคือศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญา และอินทรีย์5ประการคือสัตตินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาตินทรีย์ปัญญินทรีย์ ของเธอปรากฏว่าอ่อนเธอย่อมได้บรรลุคุณวิเศษได้ช้าเพราะอินทรีย์5ประการนี้อ่อน นะ อันนี้คือแบบที่1ส่วนแบบที่2ก็เช่นเดียวกันคือพิจารณาธรรม5ประการนั่นเอง แล้วก็ไปอาศัย ธรรมมันเป็นกำลังของพระเสขา5ประการก็คือศรัทธาหิริ โอตตัปปะวิริยะปัญญาและอินทรีย์5ประการก็คือ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานั่นเองนะ ปรากฏว่าอินทรีย์5นี้แก่กล้า เธอย่อมได้บรรลุคุณวิเศษได้เร็วพลัน และในแบบที่3ก็เป็นสุขาปฏิปทานะ ทันทาภิญญาคือปฏิบัติสะดวก บรรลุได้ช้าพระองค์ก็ทรงยกในเรื่องของ เนี่ย ภิกษุในธรรมวินัยนี้เนี่ย ก็คือเจริญฌาน1 2 3 4นั่นเองสงัดแล้วจากกามสงัดแล้วจากอกุศลธรรมย่อมเข้าถึงฌานที่1คือการมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ก็คือเจริญฌาน1 2 3 4นั่นเอง แล้วก็ไปเข้าไปอาศัยกำลังของพระเสขา5ประการเนี่ย และก็อินทรีย์5ประการนั่นเอง ยังอ่อนอยู่เนี่ยเธอย่อมได้บรรลุคุณวิเศษ ช้าเนี่ย และในแบบที่4ก็คือสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญาก็คือ เจริญฌาน1 2 3 4แล้วก็ อาศัยกำลังของพระเสขา5ประการและอินทรีย์5ประการ ปรากฏว่าแก่กล้า เธอย่อมได้บรรลุคุณวิเศษได้เร็วพลันเพราะอินทรีย์5ประการนี้แก่กล้า อันนี้คือหมวดที่2นะที่พระองค์ ทรงยกในเรื่องของการพิจารณาธรรมะ5ประการนะ แล้วก็อาศัยกำลังของพระเสขะและอินทรีย์5ประการนั่นเองแตกต่างกันตรงที่ ความแก่กล้าของอินทรีย์5นั่นเอง ส่วนในหมวดที่3เนี่ยพระองค์ก็จะ แบ่งเป็น4แบบเหมือนกันก็คือ ปฏิบัติไม่อดทนก็คือ บุคคลบางคนในโลกนี้เนี่ยเมื่อเขาด่าย่อมด่าตอบ เมื่อเขาขึงโกรธ ย่อมขึงโกรธตอบ เมื่อเขาทุ่มเถียงย่อมทุ่มเถียงตอบนี้เรียกว่าการปฏิบัติไม่อดทน แบบที่2ก็คือการปฏิบัติอดทนนั่นก็คือ เมื่อเขาด่าย่อมไม่ด่าตอบเมื่อเขาขึงโกรธย่อมไม่ขึงโกรธตอบ เมื่อเขาทุ่มเถียงย่อมไม่ทุ่มเถียงตอบเนี่ย ส่วนแบบที่3คือการปฏิบัติข่มใจ การปฏิบัติข่มใจเนี่ยพระองค์ก็ยกในเรื่องของการ สำรวมอินทรีย์ เมื่อเห็นรูปด้วยตาเนี่ยพึงรักษาอินทรีย์คือตาเนี่ยเมื่อไม่รักษาแล้วย่อมทำให้อกุศลธรรมอันเป็นบาปคืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ พึงสำรวมอินทรีย์คือตา ย่อมรักษาอินทรีย์คือตาเนี่ย ก็คือตาหูจมูก ลิ้น กายใจก็คือสำรวมอินทรีย์ ส่วนในแบบที่4ก็พระองค์ก็ตรัสว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมไม่รับรองย่อมละย่อมบรรเทานะ ซึ่งกามวิตกที่เกิดขึ้นแล้วนะให้ระงับไปนะกระทำให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มี นะย่อมไม่รับรองย่อมละ ซึ่งพยาบาทวิตกที่เกิดขึ้นแล้วนะให้ระงับไปกระทำให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มี ย่อมไม่รับรองย่อมละย่อมบรรเทาซึ่งวิหิงสาวิตก ก็คือเรื่องกามพยาบาท เบียดเบียนนั่นเองนะ ก็คืออันนี้คือเรื่องของการปฏิบัติระงับ นะ ส่วนในแบบที่4ในหมวดที่4เนี่ยพระองค์ก็ ทรงตรัส เหมือนกันก็คือ การปฏิบัติไม่อดทนแต่อันนี้พระองค์ก็จะขยายความว่า บุคคลบางคนในโลกนี้เนี่ยไม่อดทนต่อนะความร้อนความหนาวความหิวกระหาย นะต่อสัมผัสแห่งเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย ต่อถ้อยคำอันหยาบคายร้ายแรงเป็นผู้ไม่อดทนต่อ ทุกขเวทนาทางกายที่เกิดขึ้นแล้วกล้าแข็งเผ็ดร้อน ไม่น่าชื่นใจไม่น่าพอใจ อาจปรงชีวิตเสียได้อันนี้คือการปฏิบัติไม่อดทน ส่วนแบบที่2เนี่ยในหมวดที่4ก็คือการปฏิบัติอดทนคือบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้อดทนต่อความหนาวความร้อนความหิวความระหายอดทนต่อสัมผัส แห่งเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย เป็นผู้อดทนต่อถ้อยคำอันหยาบคายร้ายแรง อดทนต่อทุกขเวทนาทางกาย ที่เกิดขึ้นแล้วกล้าแข็งเผ็ดร้อนไม่น่าชื่นใจไม่น่าพอใจอาจปรงชีวิตเสียได้อันนี้คือการปฏิบัติอดทน ในหมวดที่4ในแบบที่3ก็คือการปฏิบัติข่มใจก็พระองค์ก็ทรงตรัสในเรื่องของการ สำรวมสังวรอินทรีย์นั่นเอง เห็นรูปด้วยตาฟังเสียงด้วยหูดมกลิ่นด้วยจมูกลิ้มรสด้วยลิ้นถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายถูกต้องธรรมารมณ์ด้วยใจนั่นเองก็พึงสำรวมอินทรีย์ คือ ไม่ถือเอาโดยนิมิตไม่ถือเอาโดยอนุพยัญชนะก็คือไม่รวบถือเอาทั้งหมดและไม่แยกเอาเป็นส่วนๆนั่นเอง และการปฏิบัติ ระงับก็เช่นเดียวกัน พระองค์ก็ทรงตรัสเนี่ยก็คือ ย่อมไม่รับรองย่อมละย่อมบรรเทาเนี่ยซึ่งกามวิตกวิหิงสาวิตกพยาบาทวิตก ย่อมไม่รับรองย่อมละย่อมบรรเทาซึ่งอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้วและเกิดขึ้นแล้วเนี่ยให้ระงับไปก็ทำให้ถึง ความสิ้นสุด ให้ถึงความไม่มีนั่นเอง อันนี้คือ ใน4หมวดที่สรุป นะส่วน ในปฏิปทาทั้ง4หมวดเนี่ย ถามว่า แต่ละหมวดเนี่ยพระศาสดาเนี่ยทรง สรรเสริญในแบบไหน ซึ่งในพระสูตรนั้นนะพระองค์ก็ทรงสรรเสริญว่า สุขาปฏิปทาเนี่ยขิปปาภิญญาเนี่ยว่า เป็นปฏิปทาที่ ปราณีตทั้งสองส่วนคือปฏิบัติสะดวก และบรรลุได้เร็วนั่นเอง แต่ไม่ได้หมายความว่าปฏิปทาอื่นเนี่ย ไม่ดีนะ ก็คือเพียงแต่ว่า ไม่ปราณีต ทั้งสองส่วนนั่นเองเพราะว่า ปฏิปทาบางอย่างเนี่ย ก็คือ เป็นทุกขาปฏิปทานะ และทันธาภิญญาด้วยปฏิบัติลำบากด้วยบรรลุได้ช้าด้วยนะก็คือไม่ปราณีตทั้งสองส่วนเลย นี่บางปฏิปทาเนี่ย ปฏิบัติ สะดวกก็จริงนะแต่บรรลุได้ช้าก็คือสุขาปฏิปทาทันธาภิญญานั่นเอง คือจะไม่ปราณีต โดยสองส่วนนะ แต่ว่าทั้ง 4 หมวดเนี่ยสามารถบรรลุธรรมได้ไหมบรรลุธรรมได้ ทีนี้การจะ เลือกว่าเราจะ เลือกแบบไหนเนี่ย ก็ให้พิจารณาลองพิจารณาเอาเองว่า เมื่อปฏิบัติแล้วเนี่ยจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิและก็ นำไปซึ่งการเห็นอริยสัจสี่ก็คือ การเห็นการเกิดและ ความดับไปแห่งธรรมทั้งหลายนะ เพราะว่า ในสี่หมวดเนี่ยในหมวดแรกเนี่ย ซึ่งบุคคลนั้นเป็นผู้มีราคะโทสะโมหะกล้าเนี่ยหรือไม่กล้าเนี่ย ก็เป็นอนุสัยที่ติดตัว สัตว์ผู้มีวิชาเป็นเครื่องกั้นมี ตัณหาเป็นเครื่องผูกเพราะบางคนเนี่ยเป็นผู้มี ราคะโทสะโมหะกล้าติดมาอยู่แล้วเนี่ยแต่ก็สามารถบรรลุธรรมได้ถ้าอินทรีย์ห้านั้นแก่กล้านะ หรือถ้าไม่มีราคะโทสะโมหะกล้าเนี่ย ถ้าอินทรีย์ห้าแก่กล้าก็บรรลุธรรมได้เหมือนกัน ในหมวดที่สองเนี่ย ก็จะให้เห็นถึงเรื่องของสุขาปฏิปทาและก็ทุกขาปฏิปทานั่นเองก็สุขาปฏิปทาก็คือการเจริญฌาน1 2 3 4ส่วนทุกขาปฏิปทาเนี่ย ก็คือการพิจารณาธรรม5ประการนั่นเอง นะ แต่ก็จะแตกต่างกันในเรื่องของอินทรีย์ห้านะ อันนี้ก็เป็นนัยยะที่ นำมาใคร่ครวญนะ ซึ่ง อัครสาวก ทั้งสองท่านของพระองค์ก็คือ ท่านพระโมคคัลลานะเนี่ยท่านเองก็บรรลุธรรมด้วยปฏิปทาคือ ทุกขาปฏิปทาขิปปาปิญญาเนี่ยที่ท่านสนทนากับท่านพระสารีบุตรส่วนพระสารีบุตรเนี่ยก็บรรลุธรรมด้วย สุขาปฏิปทาขิปปาปิญญานั่นเอง ก็คือการบรรลุ สิ้นซึ่งอาสวะนั่นเอง